นี่ค่ะพี่น้อง หิมะตกค่ะ มาเยี่ยมคนตายนะคะ เอาดอกไม้ เอาเทียน เอาอันนี้มาจุดให้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอีหยังเพิ่นดอกค่ะ บ่ฮู้คือกัน เห็นลุงลาวเว้าให้ฟังอยู่ค่ะ จำบ่ได้เนาะ นะคะ ไป ไปค่ะ หิมะตกค่ะพี่น้อง นี่คือป่าช้านะคะ จะเป็นป่าช้าของเมืองฟินแลนด์นะคะ มาเยี่ยม เป็นวันอีหยังเพิ่นดอก ลุงบอกอยู่ค่ะ จำชื่อบ่ได้นะคะ จะเป็นวันที่มาเยี่ยมคนตายนะคะ เอาดอกไม้ เอาเทียนมา ไต้ให้นะคะ หิมะตกค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง ตกแฮงๆ ค่ะ ตกแฮงเติบอยู่เลยนี่ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> หิมะตกค่ะ กว้างกว้างเลยค่ะพี่น้อง ทั้งกว้างทั้งใหญ่ นี่นะ แม่นเบิดนะคะ คือป่าช้านะคะ ป่าช้านะคะ มามื้อนี้ฝนหิมะตกนะคะ ตกเป็นเม็ดๆ ว่าแม่นเม็ดอันนั้นไหมพี่น้อง ว่ามันเม็ดอันข้าวสาคูนะคะ กลับแล้วค่ะ หนาว มาแป๊บๆ นะคะ หิมะตกพร้อม ย่ากับลูกชาย แม่กับลูกชายเพิ่นย่างก่อนค่ะ <laughs> ย่านะคะ ย่ากับลุง เขาก็ย่างนำก้นนะคะ